ดูดวงชาวราศีมังกร ปิดวาจาให้เงียบ รู้คนเดียวถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำให้ท่านพบไผ่ลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศนะผมสองร้อยห้าสิบบาทนะผมพระเก่านะจ๊ะ นะผมคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารนะผม นะผมปางสะดุ้งมารมารยังสะดุ้งนะผมเขาเรียกเหรียญแก้กรรมนะจ๊ะสองร้อยสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มานะผม โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เป็นยังไงอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง นะผมจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายมีไหมชาวราศีนี้มีสิครับทำไมจะไม่มีแปลว่าดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิด ครับผมแล้วจะเปิดแล้วจะทำยังไง ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านก็ต้องทำตัวให้มีอำนาจบุญบารมีวาสนาพอตัวเช่นกับดวงชะตาของท่านท่านก็ต้องรู้ด้วยนะว่าฉันดวงชะตาแบบไหน ไม่ใช่ดวงชะตาเป็นนักมวยแต่ว่าทำตัวให้ตกต่ำเบี้ยดิน ครับผมจะมาแบ่งวรรณะวรรณะในเรื่องดวงชะตาสำคัญมาก ครับผมบอกไม่มีวรรณะไม่ได้สำหรับดวงชะตาเนี่ยครับผมถ้าท่านตกตำแหน่งเป็นขอทานดวงชะตาจบเลยนะครับผมท่านจะยิ่งยิ่งใหญ่เกรียงไกรแน่นอนขอทานมีเงินแต่ว่าดวงชะตาเปลี่ยน ครับผมในตำราระบุไว้อย่างเช่นนั้นเพราะฉะนั้นท่านจงอยู่ในยศอยู่ในตำแหน่งของท่านอยู่ในตำแหน่งที่ดีถึงแม้ในกระเป๋าจะไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว ครับผมแต่ว่ายังฉันมียศมีตำแหน่ง ครับตำแหน่งของฉันเป็นมนุษย์ตำแหน่งของฉันมีศักดิ์ศรี ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ปิดวาจาให้ดี ครับปิดวาจาให้ดีครับผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคปิดวาจาเทวดาจะแอบฟัง ครับเคยได้ยินไหมครับเวลาท่านดูดวงกับหมอดูเคยได้ยินไหมหมอดูมีพายกระซิบ จริงก็เปล่าไม่รู้ นะครับผมถ้าเราถามหมอท่านมีจริงครับ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมถ้าภาวนาตัวเองฉันเป็นหมอดูมาแต่ไม่หมดหมอท่านบอกให้มาแต่ไม่หมดบทพิสูจน์ของหมอดูมีเยอะมากหมอท่านบอกให้ ครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเป็นคนดีนะครับผมมันก็จะอยู่ตกตำแหน่งที่ดีไปตลอด ถ้าตกตำแหน่งไม่ดีเป็นคนไม่ดีเท่านั้นแหละจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาก็ของท่านก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านด้วยบุญกุศลวาสนาปิดวาจาให้เงียบ ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครรู้ไม่มีใครอ่านใจเราออกผีก็ไม่ได้ยินผีมันไม่รู้นะว่าเราคิดอะไร นะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ถูกรางวัลที่หนึ่งปิดวาจาให้เงียบมีเกณฑ์ชะตา ครับทำไมจะไม่ได้ครับผมเพราะฉะนั้นปิดวาจาเรารู้เรื่องเราต่างๆเราก็ไม่พูดถึงเรื่องพวกนั้นมันก็เป็นคนที่เฮงปังประสบความสำเร็จเคยเจอหรือไม่คนที่มีความประสบความสำเร็จครับผมเขาปิดวาจาเงียบครับผมถึงเวลาต้องตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง ครับผมดวงชะตาของท่านไม่ได้ต่างกันตกตำแหน่งหายพิเทศ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะผมด้วยเรื่องราวต่างๆให้ท่านออกเดินทางนะท่องเที่ยวบ่อยๆดวงนี้เที่ยวบ่อยๆเที่ยวแล้วรวย บอกอาจารย์เที่ยวแล้วยิ่งจนเนี่ยเที่ยวครั้งหนึ่งหลายแสนอาจารย์ เที่ยวแบบไหนก็ได้เที่ยวแบบประหยัดนะครับเอาง่ายๆเที่ยวแล้วรวยนะครับออกไปค้นพบได้พบได้เจอนะครับผมได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆนะครับผมและสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับออกเดินทางนำพาซึ่งความสำเร็จถ้าท่านบ้านอยู่แถวนี้ท่านก็เที่ยวแถวบ้านก็ได้ก็เหมือนได้เที่ยวเหมือนกันได้รับได้รับพลังบวก ครับผมท่านจะได้ประดิษฐ์ประดอยการลี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นตกตำแหน่งสามเหรียญ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มครับผมนับเดอะมูนมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมันเกิดขึ้นกับตัวท่าน อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาครับผมถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังท่านควรที่ต้องจัดแจงพลิกเปลี่ยนแปรผัน พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ถึงเวลาการพลิกเปลี่ยนแปรผันจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชะตาชีวิต นะผมปัญหาต่างๆที่ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน นะผมทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาเปลี่ยนพลิกเปลี่ยนแปรผันในดวงชะตาเจ้ากรรมนายเวรมีไหมในดวงชะตานี้มีเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นปิดวาจาเงียบๆครับ อย่าให้มันได้ยินอย่าให้มันรู้ นะผมว่าเรากำลังจะรวยว่าเรากำลังจะเฮงว่าเรากำลังจะปัง ท่านจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านนะผมทำนายพลังบวกไว้ก่อน นะผมสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาศัตรูหมู่มารสับสนงงงวยและพังพินาศย้อนกลับไปทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเพราะฉะนั้นใครทำไม่ดีมาสิ่งนั้นย้อนกลับไป นะผมเรื่องราวต่างๆตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยแปลว่าดวงนี้นั่งอยู่เฉยๆก็มีโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาในชะตาชีวิต ถ้าคุณบอกผมไม่มีเลยอาจารย์หนูไม่เคยมีเลย คิดให้ดีนะจ๊ะ ไม่มีจริงๆหรอ ดวงคุณไม่มีอะไรดีเลยหรอนะผมมันต้องมีบ้างถ้าไม่มีเนี่ยดวงแตกแล้วนะ แล้วผมคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง Empress จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นนะผมการที่ท่านจะได้ตกตำแหน่งครอบครัวนะผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตานี้พลิกจากร้ายกลายเป็นดี เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าดวงชะตาของฉันไม่ดีก็รีบพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ไหว้เก้าวัดเก้าวากราบไหว้ปา ถวายพระปางสะดุ้งมารทองเหลืองพบพระปางสะดุ้งมารติดตัวไว้ นะผมศัตรูเยอะพระพบพระไพลีพินาศศัตรูพังพินาศท่านเชื่อหรือไม่ล่ะ ถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็ลองฟังอ่านโบราณโบราณแล้วพบติดตัว ศรัทธาอธิษฐานจิตส่งผลแน่นอน นะผมเพราะฉะนั้นถ้วยทองท่านต้องอยู่ให้เป็น อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะผมเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนแปลว่าเป็นคนมีประสบการณ์เป็นคนมีความรู้จะส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้กับใครบางคนจะส่งผลขึ้นมาทันทีทันใด เป็นคนมีสติปัญญาล้ำเลิศ ครับดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน ต้องรีบแก้ไขปรับปรุงให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองการสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น ถึงเวลาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะผมท่านต้องให้ก่อนนะก่อนที่จะได้รับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคแต่ยังไงก็แล้วแต่ถือตาชั่งไว้ในมือ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จแล้วท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทหมอซันจะส่งคลิปตอบให้นะแบบนี้หน้าแบบนี้นะครับ นะผมหรือเป็นไพ่นะผมนะผมนะครับแต่ถ้าไม่มีคำถามเลยนะผมสี่นาทีสี่ร้อยบาทหมอซันส่งคลิปให้นะครับการงานการเงินความรักดูดวงโดยรวมพิมพ์ชื่อมาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากสำคัญมากส่งหมอซันส่งคลิปให้แก่ท่านนะครับสี่นาทีสี่ร้อยแปดนาทีแปดร้อยขอให้ท่านแช่มชื่นครับ สวัสดีครับ